สวัสดีครับ ผมขอแบ่งปันนะครับ ความรู้นะครับสำหรับผู้ที่ เพิ่งหัดเล่นพูลนะครับอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เรามองดูโต๊ะพูลมันอาจจะมีหกหลุมนะครับแต่ในทฤษฎีมันมีอยู่สองหลุมคือหลุมมุมกับหลุมกลางคล้ายๆโต๊ะสนุก แต่หลุมมันจะใหญ่กว่าและลงง่ายกว่านะครับ วิธีการหาหลุมให้ลูกลงนะครับ ให้เราตีเส้นนะครับจากหลุมกลางฝั่งหนึ่งมายังหลุมกลางอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าลูกที่เราต้องการตบนะครับมันยืนอยู่ทางซ้ายของหลุมใช่ไหมครับ ยืนอยู่ทางซ้ายของหลุมนะครับจุดลง มันจะเยื้องค่อยๆเยื้องไปทางขวามันกลับกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยค่อยๆเยื้องไปทางขวาของเส้นนะครับของเส้นสมมติ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นข้างขวาของเส้นสมมติเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับไอ้ลูกเบอร์หนึ่งเนี่ยลงแถวจมูกเลย ในทางกลับกัน ถ้าลูกมันยืนอยู่ ทางขวาของเส้น จุดลง มันก็จะเยื้องไปทางซ้ายค่อยๆเยื้องนะค่อยๆเยื้องไปเนี่ย เนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยเบอร์สิบเนี่ย ลงแถวจมูกเลยนะครับ และในกรณีถ้าเราต้องการ ตบลูกให้ลงหลุมมุมนะครับ เราก็ตีเส้นสมมติจากหลุมมุมฝั่งหนึ่งมายังอีกหลุมกลางนะครับ ใช่ไหมฮะ ถ้าลูกมันยืนอยู่ทางขวา ของเส้นสมมติ จุดลงมันจะค่อยๆเยื้องไปทางซ้ายของเส้นสมมติเห็นไหมฮะเนี่ย ค่อยๆเยื้องมาดูนะครับค่อยๆเยื้องค่อยๆเยื้อง เห็นได้ชัดเลยครับว่าลูกสิบเอ็ดเนี่ยอยู่จมูกเลยด้านซ้ายของเส้นมันกลับกัน แล้วก็ในทางกลับกันถ้าลูกมันยืนอยู่ด้านซ้ายของเส้นสมมุตินะครับเนี่ย จุดลงเนี่ยมันจะค่อยๆเยื้องไปทางขวาเห็นไหมฮะ ขวาของเส้นสมมุติเนี่ย เห็นชัดเลย ลูกสิบสี่เนี่ยฮะเห็นไหม ลงนี่เลยครับแถวจมูกเลย นะครับ เช่นกันเนี่ยถ้าเราการจะตบหลุมยาวเนี่ยลูกขาวเนี่ยไปตบลูกสิบสี่เนี่ย มันยืนอยู่ทางซ้ายของเส้นสมมุติใช่ไหมฮะ จุดลงมันก็อยู่ทางขวาก็คือจมูกเนี่ยของขวาเส้นสมมุตินะครับสรุปก็คือใช้หลักการเดียวกับโต๊ะสนุกนะครับก็คือ ตีเส้นนะครับจากหลุมกลางมาหลุมกลางฝั่งหนึ่งถ้ายืนอยู่ทางซ้าย ลูกจะค่อยๆ หลุมที่ลงนะครับจะค่อยเยื้องไปทางขวา ถ้าลูกยืนทางขวาตำแหน่งลงจะค่อยๆเยื้องไปทางซ้ายถึงปลายจมูกนะครับ เนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับเนี่ยลูกลูกนะครับเนี่ย ลูกสิบเอ็ดเนี่ยมันอยู่ด้านขวาใช่ไหมฮะของเส้นจุดลง มันจะเยื้องไปทางซ้ายของเส้นแถวจมูก ขอบคุณมากครับ